วันนี้มาถึงแล้ววันที่เราจะออกไปทำข่าวหนังสือพิมพ์เล่มที่สี่ของเรานี่เป็นครั้งแรกนะพวกคุณทำผลงานได้ดีมากนะดูเหมือนแต่ละคนเนี่ยจะสลับกันถ่ายภาพพาดหัวข่าวไว้คนละภาพเลยนะเนี่ย
แน่ แน่นอนแน่นอนผมมาจากสำนักข่าวพี่หน่วงเลยนะ
หวยก็สวยอ่ะครับวันนี้ผมซื้อกล้องใหม่ให้คุณแล้วนะคุณสมาร์ตี้หวังว่าคุณคงไม่ทำตกอีกนะ
ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตามสัญญาเราจะไปยังพื้นที่ใหม่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนตามผมมาครับเป้าหมายคือ หกพัน คะแนนเราต้องได้รอบละ สองพัน อย่างน้อยเราหวังพึ่งคุณอยู่นะคุณสัญลักษณ์เพราะกล้องคุณเนี่ยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความยากสองกะโหลกครึ่งที่ Gloomy Street แปลว่าต้องมีตัวประหลาดที่ให้คะแนนเราเยอะๆแน่เลยครับแล้วก็ระวังด้วยนะอาจจะออกมาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
มันจะออกเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ถ้ามันหลายกะโหลกอ่ะมันก็ต้องมีเรื่องป้วนเปี้ยนเลยตั้งแต่แรกวะ
อะไรเสียงอะไรอ่ะ
นั่นแหละ คำถาม
อ๋อเสียงหมาอะไรถ้วย
มีสองฝั่ง
ซูชิเกียวโตอ่ะเห็นแล้วหิวเลย เราเข้าทางซ้ายเลยครับตึกใกล้
ไปไหน
เอออึ๊บ มืดตึบ
โอ้โห
เดี๋ยว
มืดจังอ่ะ
เดี๋ยวผมส่องไฟให้ก่อน เข้าประตูขวาครับ ทางโล่ง มีมีตัวทางขวาแน่ๆมีตัวทางขวาแน่ๆ ห้องขวา ส่องผ่านกระจกไปก่อนอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดมีตัว นั่นไงล่ะนั่นไงล่ะคุณนี่ซนจริงๆ
ตัวอะไรหนู
หนูหนูหนู
หนู
เซลฟี่ดีกว่า ใครก็ได้เปิดประตูให้หน่อย เอาเหี้ยเกมกระตุกเกมค้าง โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เออ
เฮ้ย
เอายังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เชี่ย หนูมันพุ่งใส่เลยเหรอ
เออ
ใช่ครับมันจะชนเราฮะ เฮ้ย stalker เออได้ตัวได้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 ตัวได้ตัวได้ตัว stalker ชั้นสองยังยืนอยู่นะยังยืนอยู่
มันติดกับดักอยู่
เฮ้ยถ่ายเลยหูช็อตเด็ดทุกคนรวมตัวรวมตัวหนึ่งสองสาม
ไหนอ่ะ โหใกล้มาก
เฮียเฮ้ยเฮ้ย
ใช่เสียงเหมือนมีอะไรไม่รู้
ผม เมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆข้างล่างอ่ะข้างล่าง
มี มี ตัวใหญ่เหรอ อ๋อหัว มาเก็บกล้องไว้ถ่ายข้างนอกด้วยนะเพราะว่าข้างนอกจึ้ง
อุ้ยหนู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 วิ่งมาแล้ว
เอ้ยผมเหลือสามภาพผมไม่ถ่ายแล้วนะ
โอเคพอก่อนมาร์ท กับระเบิดไม่ต้องเข้า คุณฟิลวี่คุณณัฐชา คุณก็
จ๋า
ออกจากที่นี่กันไปอีกตึกหนึ่งดีกว่าดูเหมือนสิ่งมีชีวิตในตึกนี้เนี่ยหน้าตามันธรรมดาไปว่ะรีบไปรีบไป หนูชนเสียเลือดแค่หนึ่งเองอะ
ใช่
โอเคไม่ต้องใช้ไฟฉายแต่ใช้ความระมัดระวังตัวด้วยนะครับโดยเฉพาะแมงกระโดดเกาะหัว
แมงกระดอด
แมงคุณขวาตัวเหี้ยนะคุณ
อะไรอ่ะ
ตัวโคตรใหญ่เลย ลูกครึ่งปลาหมึกผสมคุณมันตามคุณมันตามคุณมันตามคุณออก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 มันตามคุณมันตามคุณออก
ว้าว อุ๊บโอ้ยเกือบ
เฮ้ยทหารทหารทหาร
อุ้ยกองกำลังกองกำลัง
เอาว่ะมีเรื่องเหรอ
อีพวกกองกำลังขี้หมาเกียวโตหิวอ่ะ
พี่ว่าเราเราต้องเข้าตึกก่อนแล้วออกมาอีกรอบนึงเผื่อเอเลี่ยนออก
คุณก็เข้าไปดิเดี๋ยวฟิวรอข้างนอกอุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 คุณต่อยรถต่อยรถระวัง
นั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
คุณเราต้องล่อทหารไปคุณ
เฮ้ยเดินทางนู้นเลยทหาร
เอาเอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้ว
ทหารมันไม่เดินอ่ะทหารมันเดินอ้อมอ่ะอ้อมตึก
งั้นเราไปล่อมันมา
โอ้ยอีกแล้วเหรอว้ายว้ายอะไรอ่ะ
โอ้ยเชี่ย นี่ไงฉากแอคชั่น
ตายห่าเลย
เอ้ามา
พี่ผมตาย
คุณเราต้องกลับ
กลับกลับกลับโอ้แต้มโคตรเยอะลูกเมื่อกี้นี้
คุณเราต้องกลับเดี๋ยวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้คุณไคจู
เชี่ยเชี่ย
ต้องไปแล้วพี่นัท
อยู่ไม่ได้แล้
คุณเราต้องกลับคุณ
ว
เราเข้าซอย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 ที่มันเข้าเมื่อกี้
กำลังกำลังกำลัง คืออยู่คนละทางกับคุณ
ไอ้สัตว์มีเอเลี่ยนในซอยไอ้เฮีย ไอ้ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ
นู้นพี่นัท ระวัง เนี่ยวิ่งออกไปก็เจอฮอแล้ว
ช่วยด้วยพอลิ้วเฮียงคุณอยู่ไหน
<laughs> ฟิวอยู่ในเครื่องบิน
อยู่บนหอ
โอ้โห เร็วจริงว่ะยังดีเก็บกล้องมาได้เนี่ย เอาว่ะเปิดได้สวยพวกเรากอซิล่าครับเสียดายมาร์ทไม่ได้อยู่ดู teammate
ฟัง พี่มาเดินตามทหารไปเมื่อกี้นี้แล้วมันระเบิด
เออ เออ คือแม่งยิงยิง อาร์ พี จี ระระเบิดเลย
เรามาดูภาพที่คุณฟิลบอกว่าได้คะแนนเยอะมากๆกันดีกว่าผมเลยอยากเห็นจริงว่าคุณถ่ายอะไรไว้คุณฟิลคุณณัฐชานี่เป็นภาพจากสมาร์ตี้ครับเอเลี่ยนโดนแดก ภาพจากฟิลวี่ครับก็อดซิลล่ากลางถนน และนี่ภาพจากฟิลวี่เหมือนกันครับนี่ไง
<laughs> มีผมติดด้วย
ใช่ฮะภาพจากนัตตี้ครับนี่ก็อดซิลล่าเหยียบพื้นถล่ม และ นัตตี้อีกแล้วไงล่ะ ดูเดือด อุ้ยคะแนนเยอะนะ สองพันห้านะทำเป็นเล่นนะกล้องส้มอ่ะมันถ่ายแล้วได้เยอะอันนี้มาทำได้ดีครับต้องงี้เดี๋ยววะพวกเรา
ใช่โอ้ยสองห้า
รอบนี้ครับจะมีอะไรน่าตื่นเต้นรอเราอยู่หรือเปล่าเสียดายอดเห็นทหาร อาร์ พี จี ยิงก็อดซิลล่าเลยพี่ว่าแม่งต้องมีตึกถล่มได้แน่เลยคุณเชื่อป่ะไอ้ตึกข้างหลังเราตรงฮอเห็นป่ะ
ลุงงี้วิ่ง
อืม
สภาพแม่งแบบว่าพร้อมจะถล่มแล้ว
หิวอ่ะ
ใจเย็นครับผมคุณณัฐชา
อุ้ยทำไมประตูเปิดเองอ่ะ อ๋อ stalker
ผมนี่ตั้งกล้องรอเลยครับ
อุ้ยอะไรอ่ะศพ ศพคุณแม่อุ้ยอะไร
คุณคุณมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยว้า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 ยตัวอะไรไม่รู้ไอ้ยเดินติดเดินติด
คุณคุณคุณเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยน คุณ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 วิ่งเอาประตูอยู่ไหนวะเฮียประตูไหนวะ
ประตู <laughs> เซลฟี่มาเมื่อกี้นี่
หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดเซลฟี่หนึ่งจุดเจ็ดเมื่อกี้เบเวอรี่
ขอประตูไม่เจอ ไปตึกนู้นเนีกว่ย
เอาย้ายเลยเหรอ
<laughs> แย่เลย
ทำไมคอนเทนต์มันสั้นจังอะเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอะไร
มีตัวอยู่ระเบิด
มีอะไร
อะไรอ่ะ
คนปะ
คนคน
ซึบ ซื่อบื้อแท้
ห้องนี้มีไอมีไอตัวดึงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้องนี้มีตัวดึงดึง
ปลาหมึกเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋องั้นช่างมันเถอะตอนนั้นน่ะคุณถ่ายให้ติดเอเลี่ยนแล้วก็ถ่ายที่ติดตัวดึงด้วยนะ
ไม่เอา แล้วคุณเข้าไปด้วยดิ
เออเนี่ยก็คุณคุณมายืนมุมห้องเนี้ย
แล้วก็เชล
คุณถ่าย
อ่ะ
ฟี่เหรอ
ใช่
หันมาเร็วหันมา
แหม
โอเคเลิศ
เลือดตรงใดเลือดตรงหม่อง <laughs> แล้วกูติดอะไรตรงนี้เนี่ย
เมาเจ ใครเปิดประตูเนี่ย
คุณอย่าเพิ่งรีบเปิดคุณส่องกระจกในประตูก่อนก่อนคุณจะเปิดอะ ดูว่ามีตัวไหมก่อนจะเขามี มีใช่ไหม
หนูป่ะหนูป่ะ ตรงพื้นเห็นวิ่งวิ่งอยู่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่หนูตัวดูดหน้าคุณถอยออกมา
อุ้ยไม่เอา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 
กระจัวดูดหน้า ไอ้เหี้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกเฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกได้นะปลาหมึกได้อยู่นะ ถ่ายเบ้าถ่ายเบ้า จะช่วยด้วยนะ
ไม่เอาไปดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บเลือดไว้ข้างนอก
ถ่าย มันนิดเดียวมันเสียเลือดนิดเดียวอุ้ย อะไรอ่ะยังไม่ตายนะ ปลาหมึกยังไม่
วิ่งมาวิ่งมา
ไม่ถ่ายเหรอ
ผมถ่ายไปแล้วผมถ่ายไปแล้ว
มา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 ออกมาออกมา
จิตวิญญาณของบก ระวังตัวมองมองมองระวังมามีมีมีขวาโอ้โหออกมาเจอเลย
มีเรื่องยังเนี่ย โอ้โห
โอ้วิ่งก่อนแล้ว
อุ้ยพี่เขาถืออะไรมา อุ้ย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 
กอซิล่า
อุ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทหารทางซ้าย มาร์ทระวังมันยิงใส่หน้าเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเก็บช็อตนี้ให้ได้ทุกคน ช็อตที่ทหารจะยิงกอซิล่าเนี่ย
ตาม
แล้วไอ้ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังไปทางข้างหลังไปแล้วข้างหลังไปแล้ว
อุ้ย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 
ผมนี่ซูมอยู่ห่างๆเลยครับผม
โอ้
เยโด
อืม
เยโดเยโดอย่าใกล้มากเดี๋ยวตายทุกคน ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยมันยิงกันอยู่ ว้าย
หมดแล้ว
ปีหมดแล้วปีหมดแล้ว
กลับกลับกลับยังไงกลับทางไหน
กลับไม่ได้กลับไม่ได้
หลบก่อนหลบก่อน
ผู้ประสบภัยท่านหนึ่ง
จะบ้าเหรอเนี่ยกลับไงเนี่ย
ปีหมดยังพี่ผมปีหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเราต้องกลับให้ได้
มันเดินมันเดินเดินไปทางนู้นแล้ว
ระวังพวกตัวเล็กด้วยนะมันมีตัวเล็กอยู่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้คุณ
เดี๋ยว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 
ยังไงวะ
เอาคุณ
โอ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังอยู่ยังอยู่ เอาตาย
ตายสิกล้องหล่นแล้ว อ้ามา
พี่บาสกล้องกล้องกล้องพี่นัทโดนกิน
มัด
พี่มาร์ท
เออกล้องไปไหนแล้วไม่รู้อะ
เออ
พี่มาร์ทกล้องไปไหนอะ มันแดกเข้าไปแล้วอะ
ได้อยู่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 แถวตามตรงนั้นแถวนั้นแถวรถอะนั่นไงขวามือสองอันมัด
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
หยิบเลยหยิบเลย
เอากลับ เอากลับให้ได้มัดวิ่งวิ่ง เก็บกู้เก็บกู้เก็บกู้มัดเก็บกู้แม่งเอ้ยวิ่งไปให้กอซิล่าแดกเข้าระยะมันไม่ได้เลยมันแดกเลยเสียดายน่าจะถ่ายรูปคุณตอนโดนแดกเรามาดูผลงานกันดีกว่าครับผมโอ้ต้องมีช็อตเด็ดเต็มไปหมดอะดูผลงานห้าอันดับแรกครับ ภาพลำดับที่ห้า โดยคุณฟิวี่ครับโอ้โหภาพนี้เห็นทหารเห็นคน แหม
พี่มาร์ท <laughs>
นี่ว่ะโอ้เยโดโคตรสวยภาพนี้สมาร์ตี้ครับและอันดับหนึ่ง มันต้องสมาร์ตี้อ้าวไม่มีกูเลยสภาพหนึ่ง
<laughs>
สี่พันนะเอาผ่านเลยดิ
โอ้สี่พันเจ็ดเออ
ผ่านเลยครับนี่เราได้ไปถึงพาดหัวที่ห้านะครับผมหนังสือพิมพ์ของเรามันกำลังเป็นไวรัลแล้วอะขนาบคู่กับขนาบคู่พี่นวงมาแล้วทุกคนถ้าเป็นไปได้พี่อยากซื้อรองเท้าให้ทุกคนนะนะแต่มันซื้อได้แค่
รุ่งเรืองนะ
สองคู่เท่านั้น
เอา เอาให้พี่ไปเลย
เออคุณใส่ไปเถอะ
รองเท้าวิ่งเร็วอะนะ
อืม
เออผมเอาตัวรอดได้
คุณใส่
เฮ้ย <laughs> พูดเหมือนกูไม่มีปัญญาเอาตัวรอดเลยมาร์ทมันมีกับดักด้วยนะซื้อไว้วางดักมอนนะว่าไว้ถ่ายรูปยี่สิบห้าบาทเองเพราะว่าเราพกของได้สี่ชิ้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะต่อไปต้องการ แปดพัน แล้วนะครับ location ใหม่สามกะโหลกต้องมาแล้วยังนะสองกะโหลกครึ่ง Times Square Rich
สองครึ่ง ตามสแควร์ลิสทำไมมันคุ้นๆวะ
โอ้ย
ไม่ใช่ Times Square ไง Times Square Rich
เออทำสแควร์ลิช
ที่นี่คือใจกลางเมืองเลยนะครับ Times Square นะ ตึกสูงเสียดฟ้านั่น
สูงเสียดทอง
ถ้าสูงเสียดทองกินยาลดกรดเถอะโอ้มึงขากลับมันต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่เลย
โอ้ทางมันดูกว้างผิดปกติอะเนี่ย
ว้าว นี่ตรงนี้เข้าตรงนี้เลยที่ H
นึกถึงอากิบะเลยฮะเส้นนี้ ไปครับเข้าตึกแรก ตึกโปโปตึก
หิวอ่ะ
ใจเย็นครับผม
คุณเข้าไปดิทำไมมันโชกเลือดอย่างนั้นอ่ะ
พี่วางกับดักแล้วอ้าคุณ
อุ๊ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ว้าวถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อุ้ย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 คือโดนอะไรอ่ะคือโดนอะไรวะ
ถ่ายแล้ว กับดักคุณโดนกับดักพี่หรือเปล่า
เอาคุณอุ้ยเลือดหายคุณไปเดิน
คุณมีปลาหมึกอีกตัวอ้ามาช่วยด้วย
ฟิวเดินไม่ได้คุณ
มาช่วยด้วยมาอยู่ไหน โอเคคุณขาขาดเลยโดนกับดักพี่
ขาขาดปะเนี่ย โอ้ย
พี่ซื้อมาวางดักมอนคุณก็เหยียบกับดัก
แล้วทำไมไม่บอกก่อนว่าวางตรงนี้เล่า ทำไมไม่บอกขอโทษเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาหมึกแดงปลาหมึกแดงคุณว้ากูอีกแล้วเนี่ย
คนยังไงวะ ออกยังเออ
ไอเฮียลอยมาชั้นสองได้ไงเนี่ย อ้าวพี่ลอยมาชั้นสองได้ไงชั้นสามเลยอะ
มันเหวี่ยงพี่ขึ้นไปข้างบน
มันเริ่มมีตัวจิ๋วหลิวจิ๋วหลิว
ทหารทหาร ให้พี่ทหารไปยิงไอ้ตัวจิ๋ว ไม่จิ๋วไม่
อุ้ยท่อท่อท่อ
ไม่จิ๋วนะนั่นนั่นนั่นตัวต่อยรถเด้อ
ระวัง
มาแล้วมึง
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
กูตั้งกล้องรอเลย
ท่อมันปึบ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 ด้วยนะ
อย่า อย่าอยู่ในวิถีรถนะมันต่อย กอซิลล่าปะเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันยิงกันอยู่ไง อย่าโดอย่าโด ตายแล้วครับผมนี่เดินตามทหารเลยครับผมเพิ่งหกนาทีเองอ่ะมันต้องมีตัวใหญ่กว่านี้ปะ
เฮ้ยมีตัวมีตัวสีแดงๆอยู่ปุ่น
เฮ้ย
ไหนอุ้ยรู้นี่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 
กอซิลล่า
โอ
เหลือสองม้วนเหลือสองม้วนเดี๋ยวรอตอนมันเหยียบ
้
ทหารมาแล้วครับ เอาเลยพ่อยิง ยิงสิพ่อ
โห ฟิล์มหมดฟิล์มหมด ฟิล์มหมดแล้วแม่เอ้ย
ได้อีกรูปหนึ่งพี่ยังได้อีกรูปหนึ่ง
ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ที่นี่
โอเคไปแม่ดูเหมือนว่าทีมงานเรานี่จะมืออาชีพขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยรอดตายมาได้ตลอดเลย
แน่นอน
เรารู้แล้วว่าเส้นตายมันอยู่ไหนตรงไหนควรเสี่ยงตรงไหนไม่ควรเสี่ยงเราไม่ได้แบบเล็กเรสที่แบบจะเข้าไปตายได้ตลอดทุกครั้งอะนะทำดีมากคุณณัฐชาถึงแม้คุณจะเหยียบกับดักขาขาดไปก็บ้างไม่เป็นไรเอาละมาดูผลงานกันดีกว่า โหสวยจังเลยใครถ่ายเนี่ย
ฟิลถ่าย
โอ้เก่งจังเลย
เออ
โอ้สวยจังเลยสมาร์ตี้ ว้าวไหนบอกฟิล์มหมด
หมด
นี่
โอ้รูปนี้สวย
ก็อดซิลล่าคำราม ไงล่ะครบองค์ประกอบมีเอเลี่ยนตายข้างๆอีกตัวด้วย
โอ้
<chuckles>
รอบนี้เหมือนว่า
โอ้
เฮ้ย
โอ
ยผ่านเลยปะเนี่ย้
เฮ้ย ถามจริง
เฮ้ยยังอีกเหรอต้องกี่แต้มอ่ะ
แปดพันเนี่ย
มันเอาแปดพันแต่ผ่านแน่ๆถ้าไม่ตายอ่ะเฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะนี่เราจะไปถึงสามกะโหลกกันแล้วเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เขารอจัดหนักให้คุณข้างนอกทีเดียวเปล่า
นั่นดิ มันเงียบมาก
ใช่
ไฟฉายจะหมดแล้วเนี่ย นี่เดินมาจนเจ็ดนาทีแล้วยังไม่เจออะไรเลยเนี่ยเหลือเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
อยู่ไหนกันน่ะกรุ๊ปอัพดิ
พี่มาร์คกรุ๊ปอัพ อยู่เนี่ยกลับมาทางเข้าแล้ว
เพิ่งไม่มีจริงนะเว้ย
ใช่ไงไม่มีอะไรเลย
แปลกว่ะ
แม้แต่หนูสักตัว มันมีเรื่องข้างนอกปะเนี่ย
แปลกจัง แปลกจุง
มันเงียบไปอ่ะหรือมันบั๊ก
ก็คุณทำคะแนนเยอะไปไงแล้วคุณก็บอกว่ามันง่ายจังเลยเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวมึงเจอกูกูไม่ให้ตัวอะไรเลย
ไม่มีเลยอุ้ยนี่นี่มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ข้างนอกเหรอ
โอ้แดงแจ๋เลย
แดงแจ่ อะไรอ่ะ คุณถอยมาพี่ระวังกับดัก
ไม่รู้
พี่วางกับดักนะบอกไว้ก่อนนะวางกันนะ เนี่ย
วางเลย
ตรงเนี้ย
คุณหลังหลังพี่มาร์ทหลังเข้าพี่มาร์ท
มัดมัดโอ้ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยนี่ไงได้แตกแน่ กูจะโดนรถต่อยตัวนี้
ข่าวหาฟิลดีกว่าเชี่ยแล้วกู
ใช่
ไปก่อนนะไม่มีอะไรปลอดภัยเท่าฮอแล้วมีตัวมาแล้วเรียกนะเดี๋ยวลงมาถ่ายอุ้ยเชี่ยเสียงอะไร
จรวดทหารสู้กันทหารสู้กันนี่มันฉากแอคชั่นชัดๆ
สงครามเหรอ
หมดแล้ว ฟิล์มหมดแล้ว
อยากรู้ว่าตัวแดงทำอะไรได้อะ
อยากรู้คุณก็เข้าไปดิ
พี่เอากล้องมาให้คุณเก็บไว้มาล่ะแล้วคุณถ่ายพี่จะยอมตายให้ก็ได้พี่รอตีนให้
เอามา เดี๋ยวคุณอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปแล้วไม่ได้แล้วมันเห็นพวกเราแล้วพี่รอให้แล้วเอาเลยกอดฟิล่าด้วยกอดฟิล่าขึ้นไอ้เหี้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยตายเดี๋ยวตายจะตาย
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
ไม่ได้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 พี่มาร์ทพี่มาร์ท
เอเลี่ยน ถ่ายแล้วว้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ่าย
ออกกลับแล้ว
ถ่ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะพวกคุณผมอุตส่าห์ตัวเข้าไปแลกกลางฝูงเป็ด
ไม่ได้ไม่ได้อะคุณ มันเมื่อกี้มันอะไรก็ไม่รู้มันซุ่มตามพี่มาร์ทก็วิ่งตามอยู่
อะไรวะอุตส่าห์อยู่กลางสามตัวใหญ่คุณไม่ถ่ายเลยเหรอเมื่อกี้
ไม่ไม่ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้
โธ่ ชีวิตบกเนาะปีศาจสีแดงสายพันธุ์ใหม่กับเดอะแท้งผมอุตส่าห์อยู่ล่อตีนให้ไหนอะภาพเอเลี่ยนยักษ์ไม่มีไม่มีเลย
<laughs>
โอ้โธ่เอ้ย
โอ้ยได้ตั้งสี่พันห้าผ่านแล้วเนี่ย
ผ่านครับ มันนิ่มจังอะ
ภาพนี้ปกของผมนี่นะ
เฮ้ย
ของพี่มาร์ทสามโปกแล้วอ่ะโคตรเดือด
เกินไปว่ะ
เนี่ยภาพนี้เลยนี่
เฮ้ยรองเท้ากูอะเอาละครับเราก็ผ่านมาได้อีกอีกสองเล่มมานะหนังสือพิมพ์ของเราห้าเล่มมานะครับต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นการมาไกลที่สุดแล้วเดี๋ยวมาดูว่ายังไงต่อนะถ้าคุณยังอยากดูซีรีส์นี้ต่อนะรบกวนคอมเมนต์นะครับกดไลค์แล้วก็ยอดวิวเนี่ยถ้ามันถึงจริงๆเดี๋ยวเล่นให้ดูต่อจริงๆจริงๆก็อยากเล่นเพราะมันสนุกคนดูเนี่ยไม่รู้สนุกหรือเปล่าคนเล่นสนุกแน่ๆแล้วฝากไว้เพียงเท่านี้วันนี้ผมณัฐชาไม่ใช่ผมวัชรพลนะครับผมแล้วก็ผู้สื่อข่าวณัฐชานะครับช่างภาพคุณสัญลักษณ์ครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับข่าวปดมดเท็จ fake news วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามกะโหลกนั่นคือที่ใดหนอ